สวัสดีค่ะ งานการพยาบาลตรวจโรค ศัลยกรรมกระดูกและข้อ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ดิฉันปวีณาสิกชาติ พยาบาลประจำหน่วยตรวจ วันนี้ขอทำหน้าที่ให้ความรู้ทุกท่านเกี่ยวกับเรื่องการดูแลเฝือกนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องรู้กันก่อนค่ะว่าเฝือกคืออะไรนะคะ เฝือกคืออุปกรณ์ที่ใช้ดามกระดูกและข้อ หรืออวัยวะที่ได้รับการบาดเจ็บให้อยู่นิ่งค่ะ และชนิดของเฝือกนะคะมีทั้งหมดสองชนิดค่ะ ชนิดแรกก็คือเฝือกปูนนะคะ หรือเฝือกปูนปลาสเตอร์นั่นเองค่ะ เฝือกปูนนะคะมีข้อดีค่ะก็คือราคาถูกนะคะ สามารถใส่ได้ง่ายค่ะ แต่เฝือกปูนนะคะจะสามารถแตกร้าวได้ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่กันน้ำนะคะ และมีน้ำหนักมากและแห้งช้าค่ะ และชนิดที่สองนะคะก็คือเฝือกพลาสติกค่ะ หรือว่าไฟเบอร์กลาสค่ะ เฝือกชนิดนี้นะคะมีความแข็งแรงค่ะ แล้วก็มีน้ำหนักเบานะคะ กันน้ำด้วยค่ะ แต่ข้อเสียของเขานะคะก็คือมีราคาแพงค่ะ แล้วก็ผิวสัมผัสเนี่ยมีความขรุขระนะคะ อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้ค่ะ ต่อไปเป็นประเภทของเฝือกค่ะ เฝือกมีทั้งหมดสองประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือเฝือกแข็งค่ะ เป็นเฝือกที่มีการพันรอบอวัยวะนะคะ ให้มีความหนาและเท่ากันตลอดส่วนค่ะ สามารถจำกัดการเคลื่อนไหวนะคะได้ดีค่ะ ตามตำแหน่งที่ได้รับการบาดเจ็บเลยค่ะ และอีกประเภทหนึ่งนะคะก็คือเฝือกอ่อนค่ะ เฝือกอ่อนนะคะจะมีลักษณะเหมือนเฝือกแข็งครึ่งชิ้นค่ะ และถูกยึดไว้กับอวัยวะด้วยผ้าพันยืดค่ะ จะใช้ในรายที่มีกระดูกหักนะคะ หรือว่ามีการจัดกระดูกค่ะ แล้วก็มีอาการบวมอยู่ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูวัตถุประสงค์ของการใส่เฝือกกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ รักษากระดูกหักค่ะ จำกัดการเคลื่อนไหวส่งเสริมกระดูกที่หักให้เชื่อมติดกัน ป้องกันกระดูกติดแบบผิดรูป ลดอาการปวดบวมอักเสบค่ะ ข้อสอง ใช้ป้องกันความวิกลรูปของข้อต่างๆ จากการหดเกร็งของกล้ามเนื้อหรือเนื้อเยื่ออื่นๆ ข้อสาม ใช้แก้ไขความผิดรูปของอวัยวะ เช่น เด็กที่มีปัญหาเท้าปุก ให้กลับมามีรูปเท้าที่ปกติค่ะ ข้อสี่ ช่วยส่งเสริมการหายของแผล เช่น การใส่เฝือกหลังการผ่าตัดค่ะ และต่อไปนะคะ เรามาดูการดูแลเฝือกในระยะสามวันแรกกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ป้องกันเฝือกหักหรือยุบในระหว่างที่เฝือกยังชื้นอยู่ค่ะ เราจะทำยังไงนะคะ เราก็ต้องวางเฝือกบนวัสดุนุ่มนิ่มค่ะ เช่น หมอนหรือฟองน้ำค่ะ หลีกเลี่ยงการวางเฝือกบนวัสดุแข็งค่ะ เช่น การวางส่วนของสันเท้าบนพื้นปูน หรือใช้ส่วนของข้อศอกเท้าพนักเก้าอี้เป็นต้นค่ะ ควรประคองเฝือกในระหว่างการเคลื่อนย้ายอย่างระมัดระวังค่ะ หลีกเลี่ยงการใช้มือกดหรือบีบเฝือกเล่นนะคะ ข้อสอง การทำให้เฝือกแห้งเร็วค่ะ เราควรวางเฝือกบนผ้านะคะ เพื่อดูดความชื้นค่ะ และควรวางเฝือกในที่โล่งค่ะ ในที่ที่อากาศถ่ายเทได้สะดวก ไม่ควรใช้ผ้าห่มหรือสิ่งอื่นใดปกคลุมบนเฝือกค่ะ และเรายังสามารถใช้พัดลมเป่านะคะ เพื่อช่วยให้เฝือกแห้งเร็วขึ้นด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาฟังคำแนะนำในการดูแลเฝือกและการปฏิบัติตัวกันค่ะ ข้อแรกนะคะ ดูแลไม่ให้เฝือกเปียกชื้น เวลาอาบน้ำ ควรใช้ถุงพลาสติกหุ้มเฝือกไว้เพื่อกันน้ำค่ะ ห้ามทำให้เฝือกเปียกน้ำนะคะ และห้ามลนเฝือกด้วยความร้อนค่ะ ไม่ควรลงน้ำหนักหรือเดินบนเฝือกหากแพทย์ยังไม่อนุญาตนะคะ ห้ามใช้วัสดุของแข็งของมีคมแหย่เข้าไปในเฝือกค่ะ เพราะอาจจะทำให้เกิดบาดแผลได้ อาจใช้สเปรย์สำหรับฉีดเฝือกเพื่อลดอาการคันได้ค่ะ ห้ามตัดเฝือก ห้ามดึงสำลี หรือวัสดุรองเฝือกออกเองค่ะ วางอวัยวะที่ใส่เฝือกให้อยู่สูงกว่าระดับหัวใจเสมอ เพื่อลดอาการปวด บวม เช่น กรณีใส่เฝือกขา เวลานอน ให้เอาหมอนรองขาข้างที่ใส่เฝือกไว้นะคะ หรือกรณีใส่เฝือกแขน ให้ท่านใช้ผ้าคล้องแขนค่ะ ควรหมั่นฝึกเกร็งกล้ามเนื้อที่อยู่ในเฝือกและนอกเฝือก พยายามเคลื่อนไหวส่วนที่อยู่ภายนอกเฝือกบ่อยๆค่ะ เพื่อช่วยลดอาการบวมนะคะ และควรมาพบแพทย์ตามนัดทุกครั้งค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมรับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ อาหารที่ส่งเสริมการติดของกระดูก อาหารโปรตีน วิตามินซี และแคลเซียมสูง เช่น เนื้อสัตว์ ไข่ นม ถั่ว ปลาเล็กปลาน้อย ผักใบเขียว งาดำ เป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นอาการที่ต้องรีบมาพบแพทย์อย่างเร่งด่วนเลยค่ะ ข้อหนึ่ง มือหรือเท้าส่วนที่ใส่เฝือกบวมมากค่ะ ข้อสอง รู้สึกเจ็บปวดหรือแสบร้อนทั้งๆที่ได้ยกส่วนที่ใส่เฝือกไว้สูงเหนือระดับหัวใจแล้ว และไม่สามารถระงับได้ด้วยการรับประทานยาแก้ปวดธรรมดาได้ค่ะ ข้อสาม สังเกตว่าปลายนิ้วหรือเล็บมือเขียวคล้ำกว่าข้างปกติ ข้อสี่ รู้สึกชาหรือเป็นเหน็บเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ข้อห้า กำลังในการขยับอวัยวะส่วนที่โผล่ออกมาทางปลายเฝือกลดน้อยลงเรื่อยๆ เช่น ไม่มีแรงกำหรือแบนิ้วมือ ข้อ หก คลำชีพจรซึ่งเคยคลำได้ปกตินั้นเบาลงหรือคลำไม่พบ ตามที่แพทย์อาจจะเคยสอนหรือแนะนำไว้นะคะ ข้อ เจ็ด มีหนองหรือสารเหลวผิดปกติซึมเปื้อนเฝือกไหลออกมาจากใต้เฝือก หรือส่งกลิ่นเหม็นออกมาค่ะ ข้อ แปด เฝือกหักหรือแตกร้าวค่ะ ข้อ เก้า เฝือกหลวมหรือหลุด ข้อ สิบ มีวัสดุแปลกปลอมหลุดเข้าไปในเฝือก อาจทำให้เกิดแผลกดทับและติดเชื้อตามมาได้ค่ะ หากผู้รับบริการมีอาการดังกล่าว ต้องรีบมาพบแพทย์อย่างเร่งด่วนเลยนะคะ และหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับผู้รับบริการบ้างค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากงานการพยาบาลตรวจโรค ศัลยกรรมกระดูกและข้อ โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ สวัสดีค่ะ